มื้อเช้าของน้าวันนี้จะมาม่าหมูสับนะ ใส่หอยลายกระป๋อง เป็นยังไงเนี่ย โทรศัพท์ไม่ค่อยจะโฟกัสให้น้าเลย กาแฟเย็น ไส้กรอกไก่ระเบิดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็แหนม แล้วก็ขนมเปี๊ยะนะ เช้านี้วิวนี้จ้ะ ตอนนั้นน้าอยู่ที่เขตบางนาจ้ะมาโอนตัวเองเข้าบ้านเนาะ แล้วก็ พอโอนเข้าแต่ทะเบียนบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปที่ฝ่ายรายได้เพื่อจะมาบอกเขาว่าอะไรเรื่องภาษีนี่แหละ ด้วยว่าน้ามีเจ้าของสองอันเนาะ เติมอะไรมามั่งเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย ถามลูกสะใภ้เติมอะไรมามั่งเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยอะก็เติมน้ำตาลเขากินผัดซีอิ๊วทะเลเนาะ พากันมากินมื้อเย็นที่ซอยลาซานแต่แถวนี้เรียกนิยมลาซานนะ อยู่ตรงข้ามด้วยกันกับเซ็นเตอร์พอยต์ ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างไกลจาก
ราคานิยม
ลาซานนิยม <laughs> ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากคอนโดที่น้าอยู่เนาะคอนโดที่น้าอยู่ก็อยู่ด้านหลังตรงนั้นน่ะ
De har egen öl också.
นะ แล้วเขาก็มีเบียร์ของเขาเองนะโอ้ยกล้อง
มี power ด้วยนะเหมือนเห็น
น้าเองเนี่ยกินกะเพราเนื้อ ไข่ดาว
ค่ะ
เนื้อย่างส้มตำอะไรต่างๆ นานา ลูกสะใภ้
Men varför fick inte du något glas? Det är du som ska ha den här.
เอาเหรอ เอา ฉลองจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้ามีข่าวดีมาบอกก้มเพื่อ เฮ้ย
Va?
เขย่าด้วย
โอ้โห พื้น
โอ้ย ฉลอง ฉลองน้านะ
ต้องไปนั่งมุมนู้นเลย
มีข่าวดี
มีไข่
นี่
มีอะไร
จะเป็นย่าแล้วนะ <laughs> มีน้องปลาหมึก
สมาชิกใหม่
เออ แล้วสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้แนะนำเลย น้องไข่หวาน
มีไข่ด้วย
โอเค
Oj, den här kom snabbt.
เฮ้ย โอ้
เย้
ฉลอง
อยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ข่าวดีของนะ ข่าวดีของแม่ใหม่ แต่ว่าแม่ใหม่ห้ามดื่ม
ขอบคุณค่ะ
Vill inte ha så mycket va?
แม่ใหม่กินมังคุด
<laughs> แม่ใหม่กินมังคุด สกัวจน
ซ่าใช่
Jag vet inte vad tar.
ให้ <laughs> วันนี้เอาผ้ามาซักจัดเสร็จไปแล้วหนึ่งถังนะ เดี๋ยวรออีกถังหนึ่งกำลังอบแห้งอยู่ มื้อเที่ยงของน้าวันนี้เจ้า เมื่อเช้าไปตลาดบางจากมาเนาะไปตักบาตรก็เลยได้ปลาทูทอดมาแล้วก็น้ำพริกกะปิ แล้วก็ผักเนาะข้าวเนี่ยหุงเอง ส่วนของเดนนิสเนี่ยได้เป็นหมูทอด กินข้าวกันจ้า มาหามื้อเย็นกินตรงตลาดต้นไทรจ้ะ อยู่ตรงสถานีแบริ่งนะ น้าก็เดินมาจากที่คอนโดนี่แหละ ที่น้าสั่งเป็นเกาเหลาถ้วยน่าเอ็นดูสงสัยต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอีกสักถ้วยนึง ถ้วยแบบตะมุตะมิก็เลยสั่งมาเพิ่มเนาะเส้นเล็ก แล้วก็ลูกชิ้นข้าวของ เมื่อกี้ยังกินไม่หมด กันแล้วจ้ะเดินมาหากินข้าว เช้าเที่ยงมื้อสายแล้วกันจ้ะที่แถว ก่อนถึงซอยเบริ่งเนาะเพราะว่าตั้งแต่น้ามาอยู่เนี่ยน้ายังไม่เคยได้เดินมาดูเลยว่ามันมีอะไรบ้างทางนี้หรืออะไรเงี้ยแล้วแต่นี้เนี่ยเขายังมีอารมณ์แบบว่าอยากออกมากินข้าวข้างนอกอ่ะอยากมานั่งร้านข้างนอกอะไร <laughs> ก็เลยพากันมากินร้านเนี่ยแหละร้านข้างทางไม่ได้ว่าหรูอะไรคือแบบเขาขอให้ได้แค่ออกข้างนอกบ้างอะไรเงี้ย ของเขาที่สั่งมาเนาะ กะเพราหมูไข่ดาว เดี๋ยวของน้าเนี่ยเป็นข้าวผัดปูยังไม่มา อ่ะเดี๋ยวยังไง ให้เดนนี่ไปกินก่อนนะจ๊ะ ของน้ามาแล้วข้าวผัดปูขอบคุณจ้ะ ข้าวผัดปูเนาะ ไปเลยกินเลย แล้วก็ต้มจืด ผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับพริกน้ำปลาก็มาให้เลยเดี๋ยวใส่พริกน้ำปลาให้ฉ่ำๆเลย
Måste bara.
ไม่ใช่ใส่น้ำปลาให้ฉ่ำๆนะ <laughs> ใส่พริกให้ฉ่ำๆเลยในข้าวนะ ยังไงขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ดูนะคอนโดที่น้าอยู่มีเซเว่นใหญ่โตเลยนะใหญ่ขนาดนี้เลย แต่ยังไม่เปิดเพราะเขาบอกว่าเขาต้องรอให้ คอนโดขายได้สัก 50% ก่อน อย่างว่าแหละคอนโดมันเสร็จตอนช่วงโควิดเนาะ ก็เลยไม่มีคนซื้อสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวตอนนี้ประเทศเปิดแล้วน่าจะมีคนซื้อ เพิ่มมากขึ้นเมื่อคนต่างชาติเข้ามาหรืออะไรเงี้ย
Nu blir jättestor alltså.
หน้าใหญ่มาก <laughs> เหมือนแฮปปี้บุตดาเลยอะ
Jaha.
<laughs> วลีเจ <laughs> มีสวนอยู่ที่ชั้น32นึกว่าจะใหญ่โตมโหระทึก มีแค่นี้ อ่ะนาวกล้อง <laughs> เอากล้อง
Då får vi ner.
0.5
Nu går vi ner igen.
อ๋อ เราต้องเข้ามาอีก ต่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งคือขึ้นมาที่ชั้น32แล้วอ่ะแล้วก็เดินขึ้นมาทางบันไดหนีไฟ แล้วมันถึงจะถึง รูฟท็อป ตรงนี้
Hoppas det går att öppna här sen.
ไม่ใช่ว่าน้าพากันเข้ากลับไม่ได้นะ ก็ดูคนละ
Vänta, gå då, gå då, gå, gå, gå.
เดี๋ยวกลัว
Men gå då.
มันก็จะได้วิวนี้นะ
Tariqa.
นี่
Eller så här.
เมื่อกี้ที่น้าออกไปอ่ะมันเป็นส่วนของตรงนั้นก็เลยว่าไอ้มันทำไมน้อยนิดนักล่ะแต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะใหญ่นะ <laughs> แต่เขาก็มีที่ลงเฮลิคอปเตอร์อยู่นะถ้าเกิดว่า เกิดอะไรขึ้นฉุกเฉินอ่ะ เนี่ย พากันมากินข้าวข้างนอกจะไปตำถาดเนาะ แล้วก็ ไก่ทอด ที่ร้านรสนิยมตรงสาขา เอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียม ไม่เอา บอกว่าไม่ได้กูดบอยไม่ทำแบบนี้ขอโทษครับเลย ถ้าทำอีกนะตีนะโชกุนตีนะ
ขอบคุณจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ยายป้อนเดี๋ยวนะไป
เดี๋ยวนี้สั่งพิซซ่ามากินจากร้านอะไรนะ
Pizza Massilia.
พิซซ่ามาซิเลีย ถาดนี้ วีแกนสตูดิโอนะ
Medium.
ไซส์กลางจ้ะ
Åh, fy fan vad gott det ser ut.
มีอยู่กี่ชิ้นอ่ะ2 4 6 ชิ้นเนาะไซส์กลาง สั่ง Grab Food มาส่งเนาะราคา410 บาท
Mm, pengar.
นะว่าแพงแต่นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันแพงไหม
Mm.